อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมเออชาวกล้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ผมถุงกาวแคสเตอร์นะฮะ
มาจากช่องระยำเกมเมอร์
ผมเป็นเจ้าของถุงกาวแคสเตอร์ วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ Skinhead ที่ Channel นะฮะ แล้วก็รวมถึง Channel นี้ด้วยนะครับ
เอ่อช่วยทำคลิปนะครับผมช่วยกาวทำคลิปนั่นเอง
เป็นคนตัดต่อของช่องนี้นะฮะ บทบาทในช่องนะครับก็จะเป็นเป็นผู้ช่วยระยำเกมเมอร์นะฮะอ่าจริงๆก็อ่าอย่างที่คุณระยำบอกไปนะครับ ว่าผมอ่ะเป็นผู้ช่วยเขานะครับ แต่เขาเป็นหัวหน้าผมนะฮะ
หน้าที่ของผมคืออะไรนะครับก็ยังแบ่งไม่ค่อยลงตัว นะฮะแต่ก็น่าจะช่วยกันนะครับก็
ก็อย่างเขาบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละฮะ อืม ก็พวกเราสองคนนะมีหน้าที่ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นผู้ช่วยนะครับ ทุยเป็นเป็นพิธีกรร่วมนะครับ แล้วก็ เลิกตัดฉากแบบฟรีแลนซ์ได้ยัง รู้เปล่าแม่งตัดต่อยากอ่ะ อืม นะ บอกไว้ก่อนเลย ก็คือนะ ก็รู้ๆกันดีนะครับ ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี การสมัครงานเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ถ้าหากจะหารายได้มันก็เวลาไปสมัครอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ชิปหรอกนะครับ ก็ต้องเขียน
เราจะทำตามสัญญา
รู้สึกชอบหน้ากากนี้มากอะแบบ มันฟินอะมัน มันเหมือนมันไม่ใช่หน้าจริงแต่ว่า ชอบ
หูกระจงควรผูกให้ห่างจากตัว
เป็ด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  ปานาเนเนเป็ด ปานา